การนำเข้าข้อมูล
ทำไมไม่มีนามสกุล
เราจะเจอกันอยู่บ่อยๆนะครับว่า
ไม่ ที
ลูกค้ามี Excel อยู่
นี้มันมาใช่ไหมมันก็เอานามสกุลมาแทน
ลูกค้ามีฐานข้อมูลอยู่ ต้องการนำเข้า
เออ
นะครับ จะทำยังไงนะครับ
ดีสบายใจ
มันแค่คือนามสกุลเดียวได้ไหม
สมมติมี Excel ก่อนก็แล้วกันนะครับ พี่ขออนุญาตเพิ่ม Excel
ชื่อที่อยู่บ้าน
ตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เริ่มใหม่เลย นะครับ อันนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยว จะให้ดู ก็ไม่ต้องทำตามนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา นะครับ อันนี้ก็มันไม่ยากที่จะเข้าใจเท่าไหร่นะครับ Excel อยู่ไหน โอเคเราสร้าง Excel มาตัวหนึ่งนะครับ เป็น ลงทะเบียนอะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อันนี้มีสมมติเป็นชื่อนามสกุลแล้วกันนะครับ ชื่อ นามสกุลนะครับ แล้วก็ อาชีพก็แล้วกันนะครับ สมมติว่า คนแรกนะครับ ชื่อนายช้างนะครับ นามสกุลช้างน้อยนะครับ อาชีพนะครับ สมมติเป็นโปรแกรมเมอร์แล้วกัน อันที่สองสมมติเป็นไข่มุกก็แล้วกันนะ ไข่มุกมีปัญหาอะไรกับพี่ไหม สมมติเป็นไข่มุก BNK นะครับ อาชีพนักเต้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ น้องพีท พีททองเจือนะฮะ เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสก็แล้วกันนะ เอ๊ะบอกทำไมกูต้องเป็นฟิตเนสฟิตเนสด้วยวะ โอเค สมมติมีแค่นี้นะครับ 3 ข้อมูล นะครับ พี่ต้องการลูกค้าต้องการเอาข้อมูลเนี้ยสร้าง Data ให้หน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หลังจากที่พี่ได้ไฟล์มาเรียบร้อยแล้วพี่จะตั้งชื่อนะครับ จะไปกูเซฟไปที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่ save as แป๊บนึง เซฟที่เดสก์ท็อปเนาะ โอเค ตอนนี้ที่เดสก์ท็อปพี่มีไฟล์ book 1มาแล้ว นะครับ ในฟีเจอร์ของโปรแกรมนะครับ ก็จะมี ตัวนำเข้า Excel ให้ นะครับ กดปั๊บนะครับ เราก็สามารถมาเลือกไฟล์ Excel ได้เลย แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปเลือกนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมีจัด Excel นิดนึง หลักการนะครับก็คือข้อแรกนะครับ ตัวแถวแรกเนี่ยจะเป็น label ของคอลัมน์ จะเป็น label ของคอลัมน์นะครับ แปลว่าไม่ใช่ Data นะ เพราะฉะนั้นต้องบอกไว้ก่อน เพราะบางคนเนี่ยเผลอไปตัดออกเพราะคิดว่ากลัวมันจะนำเข้าเป็น Data ไปด้วย นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนำเข้าอ่ะ ก็อธิบายอยู่แหละ ว่าแถวแรกเป็นคอลัมน์ อันที่สอง คอลัมน์แรกของไฟล์ Excel จะเป็น primary key
อยู่นะ
นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าไป export มาจากระบบอื่นมา
อืมเอาเลยนะ
แล้วมี primary key อยู่แล้ว นะครับ อย่างเช่น ซึ่ง primary key ตามหลักแล้วแม่งก็ต้องบางทีแม่งก็ อาจจะโดดไปโดดมา เกิดมันมีการลบข้อมูล มันก็มีโอกาสที่จะโดดได้อยู่แล้ว แต่อย่าลืมนะครับว่าการที่เราไม่เคลื่อน primary key เนี่ยก็เป็นข้อดีนะ เพราะบางทีสมมติว่าเรานำเข้าข้อมูลตารางเข้าไป สมมติข้อมูลสินค้าก็แล้วกัน สับปะรด สมมติเป็นสินค้าเกษตรก็แล้วกันสมมติสับปะรดกับปาล์มเป็นเบอร์28ปาล์มเป็นเบอร์50อยู่ดีๆไปลบทิ้งแล้วไป insert ใหม่เป็นเลข1กับ2สมมติน้องต้องเอาข้อมูล transaction ตลาดเข้าอย่างเงี้ยต้องไปแก้จากเบอร์28ให้เป็นเบอร์1เบอร์50เป็นเบอร์2วุ่นวายเลย โดยที่ความจริงฐานข้อมูลแทบจะตามกันมาได้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็น ID อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องแก้ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นข้อมูลใหม่เลย ต้องการ จะเอาเข้าไปตรงๆเลย ให้ delete แถวแรกออก ไม่ใช่ delete ให้ทำแถวแรกให้ว่างไว้ พอระบบมันนำเข้าไปแล้วมันเจอค่าว่าง มันจะ gen ID มาให้ นะครับ แต่ถ้าระบบมันเข้าไปแล้วไปเจอเลข1มันก็จะ insert 1ไปให้ เจอเลข5ก็ insert 5ไปให้ นะครับ เพราะฉะนั้น primary key จะไม่เคลื่อน แต่ถ้านำเข้า2รอบก็ error นะ เพราะมันจะฟ้องว่า ID ซ้ำ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของเรานะครับ ว่าเราจะเคลียร์หรือว่าจะใส่ใหม่นะครับ สมมติว่าเคลียร์ก็แล้วกัน กดลบไป เอ้ย กดเซฟไป นะครับ พี่ก็กดเลือก นี่ครับกรุ๊ปหนึ่ง กดนำเข้า ตั้งชื่อ
บวกให้สิ
ชื่ออะไรดีวะ
อืม
เจ้าหน้าที่แล้วกันนะครับ เจ้าหน้าที่หาอะไรวะเนี่ย เป็นลงทะเบียน คนจนกันแล้วกันนะครับ โอเค ชื่ออะไรดี ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะครับ สมมติว่าเป็น อันนี้ต้องใส่อะไรแบบนิดหนึ่งนะเพราะพี่ไม่รู้ว่า test กี่รอบเกิดแม่งซ้ำขึ้นมานะครับโอเคคราวนี้กลุ่มนะครับก็เลือกกลุ่มได้เลยนะครับ
โอเคไปถึงโอเค
นี่นะครับสังเกตเมื่อกี้ label มารอไว้ให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เพียงแค่ใส่อย่างเดียวเลยตาม sequence เลยครับ
สงสัยว่ากูตาบอดสี
ID ชื่อสมมติว่าเป็น ename แล้วกันนะ นะครับ อันนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันปกติมันจะเป็น number นะอันนี้ไม่รู้ทำไมมันเป็นวาชานะครับกดบันทึกโหลดปาบ เสร็จแล้วครับลงทะเบียนคนจน ต้องทนหน่อยน้องกดเข้าไป ก็เรียงตามนี้เลยนะครับ เรียกว่าไม่ต้องเสียเวลา add เลยครับ ก็จัดอย่างเดียวเลย นะครับ จัดเสร็จแล้วเป็นไงกดบันทึก กดแก้ไข master กดเปิดใช้งานเลือกไอคอน save นะครับจากนั้นกดดูข้อมูล ข้อมูลก็จะเข้ามาเลยครับเรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็สามารถพิมพ์ต่อได้เลย ในเฟรม นามสกุลแล้ววะ ช่างเถอะ สมมติอาชีพเป็น PA แล้วกันเนาะ เฟรมบอกกูไม่มีค่าในสายตาพี่เลยใช่ไหมนามสกุลยังไม่รู้เลยก็ไม่รู้ โอเคเห็นนะก็เพิ่มต่อได้เลย นะครับเมื่อกี้ยังอยู่ใน Excel อยู่เลยนำเข้าปุ๊บ จากหน้าจอใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าพี่ มาที่ระบบของพี่นะครับ แล้วกดเพิ่ม Input ไป อ้างอิงนะครับ เป็น J reference แล้วกันบุคคลอ้างอิงนะครับ เลือกเป็น record ดึงชื่อ ลงทะเบียนคนจนเห็นนะ select to สมมติเป็น เมื่อกี้เป็นอะไรวะลืมจริงเนาะ email
ที่มันต้องคุยกัน
นี่เห็นไหมนะครับ
ใช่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 
กดบันทึกปั๊บ จากหน้าจอ ลบปั๊บ แปะ ดูหน้าจอเห็นนะครับ
อืม
สามารถดึงข้อมูล
มันต้องมีฟิลทำไง
มาใช้ได้เลย นะครับ
ต้องไปเพิ่มฟิลใช่ไหม
ก็
ก็แปลว่าเราสามารถนำข้อมูล table ต่างๆมาดึงมาใช้ได้นะครับก็เป็น
ไม่ไปเลย อืม
master ปกติเลยนะครับ
อ่า
แล้วก็ ดู ER ก็จะเจอนี่ครับ engobe increase เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็แปลว่า ER อัปเดต real time เลย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะนำเข้าเพิ่มต่ออีกนะครับสมมติพี่มีนำเข้าต่อ นะครับ มาไงเนี่ย มีทำอะไรก็ทำอ่ะ นี่ครับสามารถนำเข้าข้อมูลต่อได้อีกนะครับ เหมือนเดิมนะครับก็คือ เลือกไฟล์เดิมได้เลย กดนำเข้า มันก็จะมาให้ map ครับพอดีคอลัมน์แรกเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งชื่อ ก็ map ID map G map G เพราะฉะนั้นถ้าตาม sequence เข้าได้เลยครับกดบันทึกปุ๊บเห็นไหมครับก็เบิ้ลเลย
อ๋อเราต้องตั้งฟอร์มก่อนใช่ปะ
อืม
อ๋อ
นะครับ
ไม่นะ
นี่กูกดสองรอบวะ
ก็
กดบ่อยๆวะ
นี่เข้ามา Excel เข้ามา
โอเคก็อันนี้ก็คือ การนำเข้าข้อมูลนะครับ
ชื่อนามสกุลตำแหน่ง
การนำเข้าข้อมูลจากการ migrate เนี่ยมี 2 วิธีนะ
อาชีพ แล้วก็ GPA
วิธีแรกก็คือใช้ Excel วิธี 2 ก็คือมี Database อยู่แล้วมี Table อยู่แล้ว ตัว Support หมายถึง Support อาจจะไปก๊อปมาจากระบบเดิมให้มานะครับ มันก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ สามารถ import table ได้ ก็ใส่ชื่อ table ลงไปนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบ ถ้ามีอยู่แล้วก็จบ มี table ไหนบ้างวะ มีปะ
กูได้ยินเสียงไซเรนแถว
แต่ออฟฟิศเทนหลายรอบนะ
ใช่
อยากไปเรื่อยเลย สมมติมันมี table อยู่ในระบบอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องสร้างใหม่ เราก็แค่ให้นำเข้ามา แล้วก็ทำแค่ให้ระบบรู้จัก
อาชีพภาษาอังกฤษ
ระบบมันก็จะไปถามว่าจะตั้งชื่อ description อะไร ส่วนชื่อไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว ปุ่มก็เลือกปุ่ม แล้วก็มันจะเอาคอมเมนต์มาพอดีนี้พี่นำเข้ามาภาษาอะไรเพี้ยน แล้วมันก็จะเอาคอมเมนต์มาให้เราตั้ง ตั้งเสร็จก็เลือก primary key แล้วก็ save ก็จะออกมาเป็นหน้าจอ interface จับได้เลย ข้อมูลก็อยู่ใน table นั้นอยู่แล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือทำให้ table ที่มันมีอยู่ในระบบให้ระบบมันรู้จัก แล้วก็พอมันรู้จักปุ๊บก็ map เอามาใช้ทำนู่นใช้นี่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เนี่ยครับมันสังเกตมันจะ เอาโครงสร้างมาเลย ไม่ต้องนำเข้าไม่ต้อง map อะไรเลย เพราะ Data มันอยู่ของมันอยู่แล้ว นะครับ อันนี้ไม่ขอ save แล้วกันนะ เดี๋ยวไม่มีที่จะให้ test ข้างหน้าแล้ว ตัวถัดมานะครับ อ๋อแล้วก็ข้อมูลที่เป็น Excel นะครับ ผู้ผิด ข้อมูล master เนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันเดิมนะครับ เวลาเราเพิ่มทีละอันถูกปะ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เราจะมี sheet mode นะครับ sheet mode คืออะไร sheet mode ก็คือการเอาข้อมูล master เนี่ยสมมติง่ายๆอย่างเงี้ย เนี่ยสมมติว่าเรามีการตั้งค่าข้อมูลนะครับ กดแก้ไข เนี่ยเยอะมากเลย อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด นะครับ ซึ่งบางทีเรามองว่าเฮ้ย ถ้าเขาต้องกรอกข้อมูลทีละเยอะๆเนี่ยกรอกทีละรายการก็ยาก ทำไมถึงยาก เพราะว่าจะต้องสมมติมันเป็นเก้าอี้สำนักงานเหมือนกันเนี่ย มันต้อง Copy แล้วก็ไปวาง อีก record หนึ่งไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นคนก็จะมีปัญหาเรื่องการใช้ พวก เขาก็อยากจะใช้ Excel มากกว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยทำ sheet mode มา โดยดึงข้อมูลออกมาเป็น Excel เลย แต่สิ่งที่ต่างจาก Excel ก็คือ เวลาเรา setting สินทรัพย์ถาวร เรา ใส่ value เป็น 1 มันคือ 1 เวลาเก็บ database มันคือเลข 1 แต่ถ้าเป็น Excel มันคือคำว่าสินทรัพย์ถาวร ซึ่งโปรแกรมเมอร์ต้องมา convert อีกรอบนึง ว่าสินทรัพย์ถาวรมันคือเบอร์อะไร นะครับ เพราะฉะนั้นในนี้ มันจะสามารถบันทึก value ที่เรา setting ใน database ได้เลย นะครับ แล้วข้อดีก็คือมันก็ copy ได้ไง หรือแม้แต่ text box นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น value ตามที่เราเซตนะครับ เนี่ย อย่างเช่นอันนี้ทศนิยมเป็น 1 ตำแหน่ง อันนี้เป็นวันที่นะครับ สมมติราคาเนี่ยเป็น 1 ตำแหน่งอ่ะ สมมติที่อยู่ดีๆไปแก้ อันนี้เป็นครับ ไปแก้ราคานะครับ นี่ ไปแก้ราคาให้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไปโหลด sheet mode ใหม่ นะราคาก็เป็น 2 ตำแหน่งแล้ว ก็แปลว่าตามที่ setting เลย โดยที่ setting ผ่าน Smart Flow ธรรมดานี่แหละ นะครับ แต่เนื่องจากว่าทุกอย่างมันเป็น master ไง แปลว่าทุกอย่างมันสามารถกรอกพร้อมกันได้ นะครับ ก็ออกมาเป็นรูปแบบของพวกนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงว่า อันนี้ใช้ได้จริงนะ เพราะพี่เคยเอาข้อมูลจากลูกค้ามาเข้า ก็คือถ้าเรามี sheet mode ก็สามารถก๊อปจาก Excel มาแปะได้เลย นะครับ เพราะมันรองรับการทำเป็นชีตอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะช่วยลดเวลา นะครับ โอเค อันนี้คือ sheet mode ที่มีในเวอร์ชันใหม่
เปิดดู เปิดดู
นะครับ มีในเวอร์ชันใหม่
เปิดดูอยู่ เปิดยังไงจะเปิด
นะครับ